อีเจ๊จริงหรือเปล่าไม่รู้
ไง
เรื่องแน็คชาลีกับกามินน่ะชนวนมาจากเรื่องเงิน มันนี่มันนี่
ว้ายว้า
อ๋อ
ยนี่ก็เรื่องเงินเหมือนกันค่ะสำหรับหนุ่มหล่อที่เพิ่งหย่าเมียแต่ว่าเปย์รถให้สาวฉ่ำว้ายเจ๊เคบอกมาฉันไม่ได้พูดนะ
อ่า โอ้ยแต่เรื่องนี้กลับเรื่องดีๆกว่าอืม
ยังไง
สัมภาษณ์พี่เอสกันตพงศ์มา หลังผ่านวิกฤตชีวิตเขาบอกความฝันเนี่ยเหมือนอยู่ในแดนสวงสวรรค์เลยทีเดียว
อืม
อ่ะเป็นยังไงเริ่มเลย
เริ่มแล้ววู้ อ่ะมาเรื่องแรกเธอเล่าสิยังไงเงินใครยังไงเอ่ย
จ้า เออ คือทุกคนอีเจคือบอกเลยว่าเรื่องราวของแน็คชาลีกับกามินเป็นประเด็นที่โลกออนไลน์จับตาจับหูจับจมูกขุดคุยกันแบบ
อ่า อืม ค่ะ
ใช้คำว่าข้ามประเทศได้ไหม
ฉ่ำ จริง
เออเรื่องราวความรักที่เหมือนกับว่าจะเป็นรักข้ามข้ามชาติข้ามฟ้าข้ามโลกกันสุดท้ายปุ๊บมันมันกลายเป็นปมเรื่องเงินได้ยังไงหลายคนจับประเด็นนี้เพราะหลังจากที่เอ่อกามินเนี่ยกลับประเทศเกาหลีไป
อืม เออ
ถูกไหมกลับประเทศเกาหลีไปเสร็จปุ๊บแน็กก็มามาประกาศออกมาว่ายุติการทำงานร่วมกันเออเรื่องความรักที่เกิดขึ้นมันก็ทำให้ว่าอ้าวสองคนเลิกกันแล้วเหรอ
ค่ะ อ่ะ
เออจำได้ไหมเพราะก่อนหน้านี้หลังจากที่กามินกับแน็กชาลีกลับมาเขาก็แบบมีการเปิดเจิมเปิดใจรับงานกันชาม
รับงานเออ เออฉ่ำฉ่ำบอบอบอเออ
เออแล้วทีนี้พอการกลับไปของกามินรอบนี้แน็กออกมาประกาศยุติเรื่องของการทำงานร่วมกันและก็ความสัมพันธ์ทำให้คนจับตามองว่าเพราะสาเหตุอะไร
อืม
ทีนี้แหละคนก็เลยออกมานั่งวิเคราะห์วิเคราะห์ข้อมูลว่าเฮ้ยมันเป็นสาเหตุหนึ่ง
เออ เออ
สอง สาม สี่ ห้าหรือเปล่ามีทั้งหรือว่าจริงๆแล้วกามินอะไม่ได้เออเรียกว่ามาตั้งใจที่จะคบศึกษาดูใจแน็ก
อ่าแต่มาหาเงิน
เออแต่ต้องการแบบ ฉันอยากจะได้เงินเข้ากระเป๋าอ
เออเออื
ม
นี่ต้องย้อนกลับไปอย่างนี้นะคะเริ่มแรกอ่ะเขาเจอกันใน TikTok
ถูก
อ่าความรักเกิดจากใน TikTok หลังจากนั้นแฟนคลับก็เชียร์ก็จิ้นอ่าทำส่งหัวจงหัวใจหัวจิตไปไปมาๆอ่ะผู้หญิงก็บินมา
ใช่ มาเจอกันมาจอยกัน
อ่าบินมาบินมาเสร็จปุ๊บทำงานได้เงินได้เงินได้ทองได้เงินได้ทองแต่ระหว่างที่ทำเงินทำงานได้เงินได้ทองเนี่ย
อ่า อืม
แน็กเองเนี่ยแน็คชาลีเขาสัมผัสอะไรได้หลากหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นทีมงานเขา
อ่า อ่า
อ่ะคนที่บ้านเขา
อืม
แล้วบ้านเขามีกล้องวงจรปิด
อืม
เออซึ่งในกล้องวงจรปิดนั้นเอง
มันก็มีอะไรบางอย่างที่เขาเห็นกันในนั้น
เอ อ
มันก็เลยกลายเป็นแบบอ่าอีกหนึ่ง
เออ
point แต่ทีนี้พอหลังจากนั้นปุ๊บเคลียร์ต่างๆรอบแรกกันไม่ได้เสร็จปุ๊บพอรอบหลังนี่แหละมันก็มีข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นมาเพราะว่า
เออ
ชาวเน็ตเริ่มจับตาแล้วไงพอเริ่มเป็นที่รู้จักแล้วไงว่าแบบเฮ้ยคนนี้ก็คือสาวกามินนะ
อืม เออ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 
คนนี้ก็คือหนุ่มแน็กชาลีนะ
เออ
อ่าสาวกามินนั้นทำอะไรบ้างนะในประเทศของเขาเขาก็เลยแบบไปสืบข้อมูลขนาดที่ว่าแบบกามินมีคนรู้ใจอยู่แล้วด้วยซ้ำเออไปสืบมีทั้งมีคนรู้ใจ่ทั้งมีเรื่องของการตั้งครรภ์ทั้งมีเรื่องของการคบซ้อนโอ้โหเยอะแยะมากมาย
เออ ใช เออ
เออทีนี้เป็นแค่การตั้งสังเกตของชาวเน็ต
ค่ะอืม
อืม ทีนี้แหละพอหลังหลังจากนั้นปุ๊บอะกามินก็ออกมาไลฟ์ ออกมาไลฟ์แบบ
ร้องไห้
เล่าให้ฟังว่าสิ่งที่ถูกพาดพิงขึ้นมามันไม่จริง
เออ มันไม่จริง
มันไม่จริง มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินนะ มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของฉันมี
อืม
เอ่อ การตั้งคงตั้งครรภ์หรือใดๆนะเออ
ไม่มีฉันรักคนไทยมากๆเลย
ใช่ ฉันตั้งใจมาทำงานนะอา
เออ
ก็กลายเป็นหลายคนก็จับตามองกันไปสุดท้ายปุ๊บ
อืม
พอฝั่งผู้หญิงออกมาพูด ฝั่งผู้ชายก็พูดบ้าง ยาวเลย
เออเลิศ
คุณแน็คพูดตั้งแต่
ตีห้าถึงเช้าเลยเออ
ประมาณตี เออจนถึง เก้าโมงเช้าแต่ทีนี้เนี่ยเรื่องราวที่แบบเป็นเรื่องราวที่หลายคนไม่รู้กันน่ะ
เออชอบมาก
ที่คนตั้งคำถามกันน่ะ
อืม
แน็คเขาก็มองข้ามนะ เรื่องนั้นเขาก็ไม่พูดถึงแต่มาพูดถึงเรื่องหนึ่งเรื่องของภาษีทำเงินได้
เออเออเออ
เอ
อ่า
อ
เพราะว่ามันตัดเข้าบริษัทของแน็กใช่ป่ะเงินเนี่ยเออเออ
ใช่มันก็เลยกลายเป็นว่าแบบ อ้าว มันคือชนวนที่ทำให้ทั้งสองคนตกลงปลงใจกัน หรือว่าเป็นชนวนเรื่อง เรื่องที่ทำให้ทั้งคนสองคนต้องแยกจากกันหรือเปล่า อืมเพราะว่าจริง
อืม
ๆ แล้วเนี่ย เรื่องของภาษีอย่างที่บอกไปว่าหลายคนเนี่ยจะเห็นว่าแน็คกับกามินน่ะงานคู่ฉ่ำมาก
อ่ะใช่
งานคู่เยอะมาก แล้วแต่ละงานน่ะ
อ่ะ
ถ้าเกิดว่าคิดเป็นมูลค่าจริง ดูจากสายตาคาดการณ์เอาอะ เอาจริง ๆ คือหลักล้านขึ้นหมด
อ่ะอย่างงานที่พี่ณวัฒน์พูดได้เนาะเพราะพี่ณวัฒน์เขาออกมาพูดเองอย่างงานนั้นน่ะล้านหนึ่ง
เออ เออ
อ่ะอย่างเงี้ยก็ต้องหักภาษีถูกไหมเออ
แล้วแบ่ง ถูก แล้วแบ่งเปอร์เซ็นต์กันยังไง แล้วภาษี
เออ
ภาษีบ้านเราอะ ก็คือภาษีบ้านเรา
เออ
ก็คือถ้าเกิดว่าราย รายได้เกินจำนวนที่ตั้งไว้อะ
อ่ะ
มันก็คือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ทีนี้พอไป
อ่ะ
ไปฝั่งเกาหลีแล้วอะ
ค่ะ
ภาษีมันต้อง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มันสูงกว่ามากแล้วต้องถามว่าต้องจ่ายภาษียังไง
อืมบางคนละแบบเออเออ
สุดท้ายปุ๊บเรื่องของภาษีเนี่ย คนที่จ่ายก็คือแน็คไง
ก็ใช่ไง
เออ
แล้วก็คือเหมือนแน็กเนี่ยเขาเหมือนกับพูดประมาณว่าแบบเออตัดตัดทุกอย่างแล้วก็คือเสียใจมาก
อืม อืม
ก็ยังแบบเจ็บปวดอยู่แต่ไม่เอาแล้วเพราะว่าเพราะว่าผู้หญิงคนนี้ตอแหลเอาแน็กแน็กพูดแน็คชาลีพูด
เออ ไม่นึกว่าเมื่อ เมื่อกี้ เมื่อกี้หันไปนึกว่าด่าหนู
อ๋อ
หนูก็เลยงง
เออเขาพูด
เออว่าจะจะด่าหนูทำไม
หนูชื่อกามินไหมลูก
<chuckles> เออ แล้วชื่อ
อ๋อที่พีคกว่าที่พีคกว่าก็คือว่าพี่เลือง
อา
อ่าพี่เลืองก็คือว่าเออเขาเป็นคนเกาหลีเนาะแล้วก็มีแฟนเป็นคนไทยอ่าเขาก็เลยไปสำรวจ
อืม อา พี่แล้วก็แบบ สเป็น
สำรวจ
เป็นโพล เป็นโพลหนึ่ง
เออไปโพล
เป็นโพลชาว
โพลโพลเกาหลีเออ
ชาวต่างชาติ เออ ก็ไปสำรวจแบบชาวเกาหลีว่า อา รู้จักสาวกามินไหมเออ
รู้จัก อ่าเออ
แล้วไง สรุปผลว่าไง?
สเออก็โหวตโหวตมาสิบคนก็ไม่มีใครรู้จักเลยแม่บ้านแม่อะไรคนทำขายกับคงกับข้าวเพื่อนในออฟฟิศไม่มีใครรู้จักกามินเลย
เออ อืม ก็คือในประเทศของ
เออ
กามินเองเนี่ย
เออ
ถามว่าเป็น Public ไหม ในส่วนของกามินก็ไม่ได้เป็นพัก
ไม่แค่เป็นกลุ่มเออ
เป็นไม่ได้เป็น Public มาก เป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่ง เหมือนกับอ่ะ
ใช่
ถ้าเทียบบ้านเราก็คือ Influencer
เออ
อิน อยู่ในกลุ่ม Influencer นั่นแหละ
ค่ะ
แต่ที่พอเขาไลฟ์ด้วยกันปุ๊บ โมเมนต์น่ารัก แน็คชาลีก็เลยแบบ อ่ะ ชวนมาร่วมงานเออ
ใช่แต่แต่ทีเนี้ยที่มันเกิดไปสำรวจเนี่ยเนื่องจากว่าในการแปลของของเอ่อกามินที่พูดออกมาเขาพูดว่าเขาเนี่ยทำทำมาหากิน
อ่า กิน
ในเกาหลีใต้อยู่แล้วเขาเป็นคนเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง
อืม ถูก
เออทำให้มีคนไปพิสูจน์ความจริงซึ่งพิสูจน์ออกมาแล้วว่าไม่มีใครรู้จักเธอ
อืม อ ม แต่อาจจะเป็น
เออ
อ่า นี่คือมองอีกมุมหนึ่งอาจจะเป็นกลุ่มกลุ่มนี้ก็ได้ก็คือมันน่าจะไม่ใช่แบบ
อีกกลุ่ม บางกลุ่มเออ
worldwide อ่ะเออไม่ได้ไม่ได้แบบนี่ก็คือแบบสุดท้ายก็เป็นเป็นเฉพาะกลุ่มแต่เรื่องเนี้ยอ่ะจะจริงหรือไม่จริงไงก็แล้วกันไปแต่คือเรื่องเรื่องที่น่ากลัวคือเรื่องของภาษีนั่นแหละที่หลายคนจับตามองว่าสุดท้ายปุ๊บแม้ว่าจะรักเอยเตยหอมยังไงนะฮะก็รักไม่ช่วยอะไรเพราะว่ารักก็แพ้เงินอยู่ดี
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่แต่คุณผู้ชมค่ะใครนะคะที่ยังไม่เคยจ่ายภาษีเลยนะคะ
อืม อืม อ่า
รบกวนด้วยนิดนึง
จ้า
เพราะว่าล่าสุดนะคะ มีพ่อค้าแม่ค้าขายยำนะคะ
ค่ะทำไมคะ
โดนภาษีย้อนหลังนะจ๊ะ
เออฉ่ำเลยไหม
สองล้าน คือคือตอนนี้ระบบ เอ ไอ แบบใหม่นะคะของของสรรพากรเนี่ยเขาเริ่มขึ้นแล้วก็คือว่า
อืม อืม
คือตรวจจับย้อนหลัง คนที่มีบัญชีเงินเข้าออกเรื่อยๆอ่ะเป็นแม่ค้าออนไลน์เนี่ยต้องระวังตัวให้ดี
อ่า อืม
แม้ว่าตอนนี้นะคะ คุณจะเลิกอาชีพนั้นแล้ว แต่
ย้อนหลังได้
ย้อนไป เจ็ดแปด ปีจ้ะเธอ
เออ
เออแต่ของเราไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะเราไม่ค่อยมีเงินใครโอนมาไง
เออปกติโอนให้เขา
เออ เออ เศร้า
<laughs> เออเราโอนให้เขาเหมือนคนนี้หรือเปล่าเหมือนที่ เจ เค เล่าหรือเปล่าเพราะว่าเขาคนนี้เนี่ยก็คือแบบวิหล่อมาก
ใช่ อย่าเพิ่งพูดไป
เออ
เรื่องนี้อีเจเคเล่าให้ฉันฟังอ่าเจเคเนี่ยมีเพื่อนอยู่เต็นท์รถโอ๊ย
ว่า เออ
อีเจเคเพื่อนเยอะมากงงมาก
สุดท้ายอีเจ เค มันไปเต้นรถไปทำอะไรอ่ะมันซื้อมันไปซื้อรถให้ให้ผู้ชายเหรอโอ้ยเจเนี่ย
ชาย เออ อีเจเคเขาไปดูรถหรูให้ชายนิดนึงเพราะเจเคเขารวยไงเออทีนี้เดินดูไปดูมาเอ้าตายแล้ว
อืม เออ เออ อ่า เพื่อนฉันทำงานอยู่ที่นี่
ก็ก็เหมือนเพื่อนแหละแหละเออบอกเอาว่าคุยคุยกันเป็น
อ่า
dealer ดินใจ
เออ
ไปบังเอิญเจอ
เออ เจอใคร
เจอชายหนุ่มเพิ่งหย่าเมีย มากับเมียใหม่นี่บอกเลยว่าต้องร้องเพลงนี้ขับปอร์เช่แล้วมันฟินฟินฟินแล้วแค่
เจแล้วมันฟินฟินฟินไอ้เจเคเล่าให้ฟังหน่อยเจเคเล่าให้ฟังหน่อยมันยังไงไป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 
อ่ะเจ๊เคไปไปเร็วๆเรื่องของเธออ่ะ
เจ๊เคมาแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟเผือกต้มร้อนๆตามเคยก็ล่าสุดเนี่ยเจ๊ว่าจะไปถอยรถหรูไปตลาด ซื้อเผือกต้มมาขาย แต่ดันตาดีไปเจอป๋าขา ตัวพ่อของวงการบันเทิงกำลังเซ็นเอกสารรถหรูคันใหม่ ราคาเกือบ สิบ ล้านนะจ๊ะไอ้สาวน้อยมะพร้าวแก้ว แถมแววมาว่าชื่อเจ้าของรถหรูคันนี้เป็นชื่อของสาวน้อยมะพร้าวแก้วนะจ๊ะ งานเนี้ยเล่นเอาเจ้ได้แต่ยืนมองตาละห้อยอะสิ ด้วยความที่อิจฉาสาวน้อยมะพร้าวแก้วว่าชาติเนี้ยเจ้จะมีวาสนาเจอป่าขาแล้วหล่อใจดีเปแบบนี้หรือเปล่า ว่าก็ว่าเถอะแข่งเรือแข่งพายมันแข่งได้ แต่แข่งบุญวาสนาเนี่ยสิ มันแข่งกันไม่ได้จริงๆ เจก็ได้แค่ทำใจกลับไปยืนต้มเผือกถุงละห้าบาทสิบบาท ขายให้ชาวเน็ตวนไปนะสิจ๊ะ
เออ
เออ
อีเจเคมันรอดเนาะมันรู้ดีรู้ลึกเนาะเออ
ต้อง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 ขยี้ไหมว่าว่าว่าหยามเนี่ยคือใครอย่างเงี้ย
อุ้ยไม่ต้องเอารู้ว่าเอารู้แค่ว่าชื่อรถเนี่ย
เออ เออ
เป็นชื่อของผู้หญิง
อุ๊ย
ใช่ก็เจเคมันบอกมา
เออ คือแบบประเด็นคือ เขาเปย์แรงเปย์หนักเออ
เออเออเออ แต่แต่ผู้หญิงแค่แค่กลัวไงกลัวว่ารถเนี้ยจะไม่ใช่เป็นของฉัน
อืม เขาไปขายมะพร้าวหรือเปล่า
แรงมากปัญหาฉันฉันจะสโตร์
<laughs> เออฉันซ้ำว่าฉันทำไม่ได้
ฉันฉัน ได้พอแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะต่อมาเอาเรื่องที่มันดีๆบ้างเนาะชีวิตเราอะเออเออ
เออ อ่ะมาเรื่องนี้กันดีกว่าเรื่องนี้หลายคนก็จับตามองมากเรื่องของพี่เอสกันตพงศ์
ค่ะ เออ
หลังจากที่ผ่านวิกฤตชีวิตทุกคนหลายคนก็จับตามองพี่เอสเนาะก็ถือว่าแบบเป็นอีกหนึ่งคนที่ขอเรียกว่าฟื้นจากความตายเลยได้ไหม
เขาเรียกว่า
เพราะว่าเขาคือสี่สิบกว่านาทีอ่ะเออที่ที่ที่ชีพจรหยุดไปอ่ะนึกออกไหมแล้วก็เรื่องราวของความจงความจำอ่ะแต่ก็คือเรียกว่าปาฏิหาริย์มากทีนี้พี่
จริง
พี่เอสตอนนี้ที่กลับมาเข้าสู่วงการบันเทิงแล้วก็
กลับมาเหมือนเดิมเออ
มาทำหน้าที่ของพิธีกรรายการเนี่ยเขาก็ออกมาเปิดใจเล่าให้ฟังนะว่าในช่วงนั้นน่ะมันเหมือนกับปาฏิหาริย์อันนี้คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะว่าตอนที่เขาหลับอยู่อ่ะมันเหมือนอยู่แบบในดินแดนสวรรค์
พิธีกรอืม อืม
อืมมันเป็นโมเมนต์แบบไหนยังไงบ้างอันนี้ต้องลองฟังจากพี่เอสกันดูฮะ
ตอนที่เรานอนไปเราได้ไปไหนถ้าถามแบบมันในแนวที่แบบว่าเออในแนวที่แบบว่าความ
โอ้
เหนือเหนือเหนือจริงอ่ะเขาก็ต้องคิดว่ามันต้อง
เชื่อเออ
ผมไม่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นแค่ความฝันหรือเปล่า เพราะมันมีหลายฝันมากๆโหความมันมีเยอะมากๆแล้วผมก็จะถามญาติๆว่าฝันอันนี้จริงไหมเคยเกิดขึ้นไหมบางอันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงถามว่าเคยไปไหนมาหรือเปล่ามันอาจจะเป็นฝันก็ได้มันอาจจะเป็นฝันก็ได้ซึ่งก็ไปสนุกมาบางที่ซึ่งซึ่งผมก็ยังอธิบายที่ตรงนั้นไม่ได้ผมว่าอาจจะเป็นฝันหรือเปล่าเป็นที่ที่อธิบายไม่ถูกนะเพราะไม่สามารถอธิบายได้เลยจริงๆว่ามันมันคืออะไรสถานที่ที่ผมไปเห็นมาไม่ไม่อยากให้ทุกคนแบบว่าไปเชื่อมันอาจจะเป็นแค่ความฝันก็ได้ที่ที่ผมบอกว่าเล่าไม่ถูกด้วยเพราะว่ามันเป็นเหมือนสถานที่อย่างเงี้ยข้างนอกมันมีต้นไม้มีอะไรไอสถานที่นั้นเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นแบบนี้ฮะคือมันไม่ใช่สิ่งที่เราเรียกว่าบนโลกผมมองผมอธิบายไม่ถูกเลยจริงๆมันไม่มันไม่ใช่สิ่งที่เราเคยเห็นมันไม่ใช่สิ่งที่ผมเคยเห็นแล้วก็บุคคลที่อยู่ที่มาตามผมก็ไม่ใช่บุคคลที่เราเคยเห็นบนโลกนี้คือแต่อันนี้เป็นความฝันนะผมเชื่อว่าความฝันไม่อยากให้ผู้คนไปเชื่ออันนี้แต่พอดีพี่บอกว่าอยากให้เล่าความฝันให้ฟังว่าฝันยังไง
มันไม่ได้เป็นสิ่งที่เราเห็น
ก็น่าจะเป็นมุมมองของพี่เอสที่เล่าให้ฟังเนาะว่าหลังจากที่เขาหลับอยู่เจออะไรบ้างแต่ต้นสายปลายเหตุทั้งหมดก็คือการทำงานอย่างหนักที่เป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนที่ทำงานมากๆเนี่ยได้ทราบกันไว้แล้วก็ดูตัวเองด้วยอืม
อืมก็ต้องพักผ่อนให้เยอะๆเนาะแต่ถ้าเกิดไม่ทำงานมีเงินไหม
เออ ไม่มีเงิน
เอองั้นต้องทำอะไร
ต้องทำงานแต่ต้องทำงานแบบไม่หนักมาก
อ่ะไปเดี๋ยว ทำได้ไหมทำทำทำได้ไหม
งั้นไปไหนต่อ ทำได้ไปทำงานกันเถอะไป
เออไปไปทำงานก่อนนะคุณผู้ชมขอให้โชคดีนะรักษาสุขภาพด้วย
ไปทำงานกันเถอะไป เออ
งานการก็ต้องทำนะเงินก็ต้องใช้เออ
เออไม่พลาดทุกเรื่องราวอย่าลืมกดไลค์กดติดตามทุกแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ